สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ มื้อนี้อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านเชียงเครือค่ะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นรุ่นล้อเดี่ยวดั้มมือค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้า ยาวอยู่ที่สองเมตรแปดสิบจ้า สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งค่ะ คันนี้ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นสีส้มจ้า ทั้งด้านนอกทั้งด้านในค่ะ คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณ สาม ตันถึง สาม ตันห้าจ้า ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อสั่งจองกับช่างบอยได้ค่ะ ช่องทางการสั่งซื้อกะมีอยู่อ่าทางช่อง YouTube ค่ะ แล้วก็เพจ แล้วก็ Facebook ส่วนตัว แล้วก็อ่าทาง TikTok ค่ะ จะใช้ชื่ออ่าอู่ช่างบอยมหาสารคามแบบแบบนี้ค่ะ ชื่อเดียวกันเบิดจ้า คันนี้จะเป็นรุ่นดั้มมือค่ะ ก็จะมีที่ค้ำดั้มให้ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งช่วงล่างค่ะ อ่า คันนี้จะเป็นรางสี่เป็นโตคัสซี่ค่ะ ส่วนคอจะซับให้แข็งๆแบบนี้จ้า คอลากก็จะบิดได้แบบนี้ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ของอู่ช่างบอยก็จะรับประกันเพลารับประกันโครงสร้างทุกคันจ้า ถ้ามีปัญหาหยังสามารถโทรแจ้งปัญหาช่างบอยได้ค่ะ เดี๋ยวช่างบอยดูแลให้ สีสันลูกค้าก็สามารถเลือกเองได้จ้า มีทุกสีค่ะ
แต่มันก็ได้
เปิดข้างได้จ้า ราวบนก็ถอดได้ค่ะ ใช้งานง่าย สีสันก็เลือกเองได้ค่ะ คันนี้จะเป็นกระทะใหม่ขอบ สิบห้า เป็นยางเปอร์เซ็นต์จ้ะ นี่ค่ะเปิดข้าง
อ๋อแบบนี้ออกจังซี่ติ ห้าหมื่นติพ่อ
ของอู่ช่างบอยก็จะแถมเหมือนเดิมจ้า แถมเสื้ออู่ให้ลูกค้าจ้า เอาไปใส่เฮ็ดเวียกจ้า แล้วก็มีกล่องเครื่องมือให้ มีบันไดสองข้าง มีหมวกด้านบนจ้า อ่า ด้านบนนี่ก็วางกระติกน้ำได้จ้า หรือว่าคน คนนั่งก็ได้ค่ะ จ้ะ ตอนนี้ก็จะเฮ็ดให้เป็นขาตั้งเกี่ยวปรับไปให้ทุกคันจ้า เพราะลูกค้าจะได้บ่ต้องอ่ายกขึ้นยกลงมันหนักค่ะ คือแค่หมุนขึ้นหมุนลงเองค่ะ สะดวก สะดวกสบายกว่า แล้วก็ช่างบอยบ่ได้บวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ ช่องทางการติดต่อก็มีทุกช่องทางเลยค่ะ
ใส่หยังมา
ทั้ง Facebook ทั้งเพจทั้ง
ส่งหยังก็ง่ายเนาะ
YouTube ทั้ง TikTok จ้าจะใช้ชื่ออ่าอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ
สวยว่ะพ่อ
เอฟ ซี ลองเข้าไปค้นเบิ่งค่ะ สะดวกทางช่องใดก็ติดต่อมาได้ค่ะ หรือว่าเบอร์โทรช่างบอยก็จะเป็นเบอร์เดิมติดต่อได้ตลอดเวลาค่ะ ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวจะให้ช่างบอยขึ้นเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้จ้า
พ่อมาไว้แต่แก่ของเนาะพ่อเนาะ
มันก็เฮ็ดให้ลูกมัน
บ่ต้องใส่อันรถใหญ่ที่แม่
เจ้านาเนาะ